สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะเราไปดูนางมารร้ายค่ะคนที่อวดว่ารักลุงเหลือเกินคู่อยู่กับลุงมาตั้งแต่ต้นสาปแช่งคนนู้นคนนี้เขานะคะ ด่าทอหยาบคายกับทุกๆคนแต่วันนี้นางมารร้ายเปลี่ยนไปเยอะค่ะหลังจากมาดูดกัญชาที่เมืองไทย
ว่าทำไมนางมารไม่ไปบ้านกกอกอย่างนั้นอย่างนี้ ติดตามบ้านกกอกมานานทำไมไม่ไปหา นางมารเข้ามาในใน ลุงพลป้าแตนเนี่ย เราเข้ามาเพียงแค่เป็นกำลังใจให้เขา ไม่ได้เอาชีวิตของเราเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นไม่ใช่นะคะ เรา โลกโซเชียล เราทำบุญ เราช่วยสนับสนุน เราทำตรงโลกโซเชียล แต่ความเป็นจริงชีวิตความเป็นจริงของเราอยู่กับตัวเองค่ะนะ ดังนั้นเหตุผลที่นางมารไม่ไปหาก็เพราะอะไร ก็เพราะว่าเราไม่ได้เอาชีวิตของเราไปอยู่ตรงนั้น แต่เราเอาโลกโซเชียล เราเอาใจของเราไปให้กำลังใจเขา ก็มีปัญหากันอีกว่าไปหาแสงมันไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะคะเนาะ แล้วทำไมบ้านกกอกติดตามมานานติดตามมันตั้งแต่แรกจำเป็นต้องไปหาไหมไม่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในใจเราไม่จำเป็นที่ต้องไปโอ้โหไปบ้านกกอกไม่ใช่ค่ะ
ค่ะนางมารร้ายเพิ่งจะกลับจากเมืองไทยไปถึงที่ฮอลแลนด์ได้สักวันสองวันเมื่อวานนี้ขึ้นไลฟ์แรกแล้วก็บอกว่าที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เพราะว่าเออไปทำไป เบอะบะลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำที่ดิฉันได้ทำคลิปไปนี่นะคะ ทีนี้นางมาร้ายเนี่ยมีเสียงถามมีคนถามหลายคนเลยทีเดียวโดยเฉพาะน่าจะเป็นพวกพอตอด้วยกันว่า มาเมืองไทยตั้งนานทำไมไม่ไปรักลุงมากไม่ใช่เหรอทำไมไม่ไปหาลุงหาป้าบ้างคนอื่นถามยังไม่เท่าไหร่ เอฟ ซี พอตอด้วยกันเองถามเยอะแล้วดิฉันก็เอามาถามด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ยคุณรักเขาขนาดนั้น คุณกันคนนู้นคนนี้ออกไปจนติ๊กกี้เนี่ยก็ต้องออกไปแล้วนะคะตัวคุณเองคุณไปเมืองไทย คุณบอกคุณเชื่อมั่นในปาริจิตอย่างน้อยคุณควรจะไปกราบคนที่มีศรัทธาควรจะไปกราบควรจะไปไปที่ดงดอกกกอกก็ไม่จำเป็นต้องไป นางบอกว่าคือ นางรีบออกมาแก้ตัวทันทีรีบออกมาชี้แจงแล้วก็บอกว่านางไม่ได้หวังยอดไลค์ยอดวิวยอดอะไรนะแต่นางรีบออกมาชี้แจงแล้วออกมาชี้แจงในมุมที่ดีว่าเรารักเราก็รักแค่โซเชียลนะไม่ได้เราติดตามในโซเชียลไม่จำเป็นต้องไปหาไม่ต้องเป็นต้องไปถึงตัวสิ่งที่นางพูดออกมาก็คือนางไปครั้งนี้นางไม่เจอได้ไปเจอคนที่นางรู้จักในโซเชียลเลย เพราะต้องปกปิดตัวตน แปลกนะคะ คุณเข้ามาหาแสง จากใหม่ๆไม่มีใครรู้จักคุณคลิปคุณไม่มีใครไปดูคุณมารักลุงรักป้าทำบ้าๆบอๆไปสาบแช่งคนนู้นสาบแช่งคนนี้อะไรทุกอย่างตนตอนนี้คุณมี เอฟ ซี ของคุณเป็นของตัวเองแล้วคุณบอกว่าคุณไม่ได้หิวแสงคุณไม่ได้ไม่นี่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปหาลุงหาป้าไม่ได้รักขนาดนั้น คุณเกิดมาเพราะการปกป้องเขาด่าทุกคน ขนาดวัน ที่มีหมายจับไปเนี่ยคุณยังบอกเลยคุณอยู่ตรงนั้นคุณอยู่กับลุงมาตลอดแต่คุณอยู่ในโซเชียลแล้วคุณยังว่าติ๊กกี้ยังว่าคนนู้นคนนี้คนที่เขาเปย์เงินคนที่เขาช่วยคนที่เขาช่วยมากกว่าคุณเยอะแยะ ตอนนี้ชัยพลต้องการกำลังใจ ต้องการเงินทุนแต่คุณเอาเงินไป ดื่มเหล้าสูบกัญชา แทนที่จะคิดว่า ถ้าคุณรักเขา เขาถูกกลั่นแกล้งคุณอยากช่วยเหลือเขาแล้วคุณก็ได้มามากจากการบอกว่าเป็น เอฟ ซี พอตอจริงไหมคะ ชื่อช่องคุณยังมีพอตรงพอตออะไรอยู่ตลอดเวลาแต่คุณไม่อุดหนุนช่วยเหลือเขาเลยแต่ใครอุดหนุนช่วยเหลือเขาคุณดีดเขาออกหมดอย่าง ติ๊กกี้
เราจะไปทำธุระของเราแล้วก็เที่ยวแค่นั้นเอง ดังนั้นเราก็กลับมาเหมือนเดิมในโลกโซเชียลค่ะแต่ชีวิตความเป็นจริงให้เราไปหาไม่ค่ะ อิมานไม่แล้วก็อีกอย่างนึงการที่ด่ากันมีมีคดีความกันน่ะเราก็นั่งดูอยู่เราก็นั่งกินเบียร์ชิวๆไปเที่ยวไทยไปเที่ยวไหนก็ชิวๆเราไม่ต้องมานั่งระแวงว่าเราโดนหมายจับไหมอะไรไหมเนี่ย มันเห็นสัจธรรมหลายอย่าง ดังนั้นนางมารรักตัวเองที่สุด ทำโลกโซเชียลก็ทำให้มันอ่าอย่าไปมีความไปมีคดีความกับใครดีกว่าเวลาคุณจะไปเที่ยวไปอะไรคุณต้องมานั่งระแวงเหรอ ไปตรวจพาสปอร์ตอย่างเงี้ยคุณต้องไประแวงเหรอมารไม่เอาด้วยคนนะคะนะแล้วไม่ต้องมาถามว่าทำไมไม่ไปหาลุงหาป้า แล้วแล้วถามก่อนว่าทำไมต้องไปหาล่ะแล้วก็โลกโลกโซเชียลแล้วก็เป็นกำลังใจเขาอยู่เนี่ย ถ้าจะไปหาน่ะ ไปหาญาติพี่น้องไม่ดีกว่าเหรอแต่ที่มานไม่มีดอกญาติพี่น้องที่เมืองไทยอ่ะ ก็มีแต่เพื่อนแต่ฝูง นะแล้วก็ไปทำที่ที่ไปเนี่ยไปโอนที่สัญญาที่นะคะนะที่ลาดลีแล้วก็ที่หนามแดง เป็นที่ของบรรพบุรุษของเราเอง แล้วถามเป็นชื่อเรานะไม่ใช่เป็นชื่อเรานะคะให้เป็นชื่อไอ้ยักษ์ไอ้ยศไอ้ใหญ่ถามว่าเขาโกงไหมไม่กลัวเขาโกงค่ะ เพราะเราทำสัญญากันเรียบร้อย ที่ก็ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเราทำไปทำที่โอนที่เนี่ยต้องสองอาทิตย์อีกอาทิตย์เดียวก็เป็นชีวิตของเราละอีกอาทิตย์เดียวเราก็เที่ยวเต็มที่ไปเห็นไปทั่วโลกอ่ะไปไปทุกที่อ่ะ
คุณเล่าเองนะคุณไม่จำเป็นต้องไปหาเพราะว่าที่คุณไปคุณไปธุระของคุณแล้วคุณก็ไปเที่ยว แต่คุณบอกคุณไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรอยู่แล้วในเมืองไทยไม่มีญาติพี่น้องเหลืออยู่แต่คุณไปโอนที่ ที่เป็นมรดก ของคนในครอบครัว ถ้าคุณยังไปโอนได้มันคืออะไรคะคุณยังต้องมีครอบครัวยังต้องมีอะไรอยู่สิแต่คุณไปเอาที่ดินแล้วคุณก็เอาที่ดิน ตัวคุณถือสัญชาติ ฮอลแลนด์แล้วเนี่ยนะคะ สัญชาติ ดัตช์ของคุณเนี่ยคุณไม่สามารถจะไปเอาที่ดินที่เมืองไทยได้คุณเลยใช้วิธีเลี่ยงกฎหมาย โอนให้ คนอื่นที่เป็นคนไทย ไอ้เวรกรรมที่คุณสาปแช่งชาวบ้านชาวเมืองเขาทั้งหลายเนี่ยจะทำให้คุณโดนโกง ดิฉันเห็นมาเยอะแล้วค่ะ ไอ้พวกที่ เป็นต่างชาติไปแล้วแต่จะเอาที่ที่เมืองไทยแล้วก็ฝากไว้ในชื่อคนอื่น โดนมานักต่อนักแล้วคุณไปถาม คุณไปถามเจ้าน้องกับเจ้าพี่อยู่ฮอลแลนด์เหมือนกันที่โดนไปนะคุณไปถามดูว่าโดนอะไรไป เพราะฉะนั้นขอให้กรรมตามสนองคุณค่ะ คุณไม่กล้าไปเจอคนใน YouTube ที่รู้จักคุณเพราะอะไรคุณบอกคุณต้องปกปิดตัวเองคุณกลัวว่าจะโดนคดีนั่นนู่นนี่คุณกลัวว่าคนจะกระชากหน้ากากคุณมากกว่าว่าคุณ ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเที่ยวหลอกคนอื่นเขา คุณกลัว เดี๋ยวไปฟังต่อค่ะ
เนี่ยขึ้นมาเนเธอร์แลนด์แล้วแล้วก็มาไลฟ์สดเหมือนเดิมไปทำงานเหมือนเดิมกินมาม่าเหมือนเดิมเช้ามาก็เหมือนเดิมเย็นมาก็เหมือนเดิมเพราะเราเราไม่มีสิทธิ์แล้วที่จะมานั่งกินเบียร์นั่งสูบกัญชาอะไรมันไม่มีทางแล้วเพราะเราต้องทำงาน สุขภาพร่างกายเราต้องแข็งแรง
แปลกนะคะคนของไอ้พวยหลายคนดูถูกดูหมิ่นดิฉันว่าแดกแต่มาม่ากระจอกไม่มีจะกิน แล้วทีอย่างเงี้ยกลับไปเมืองไทยของที่ซื้อกลับมาคืออะไรรู้ไหมคะบะหมี่สำเร็จรูป แล้วเขาก็เล่าเองนะเขาก็จะแดกแต่มาม่าเหมือนเดิม แต่ไปอยู่เมืองไทย จะแดกเบียร์แดกเหล้าจะสูบกัญชาเต็มที่ มันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วค่ะเพียงแต่ดิฉันแปลกใจไอ้คนที่ ถ้าดิฉันพูดว่าดิฉันทำแบบนี้ทุกคนจะต้องลุมสุมใส่แน่นอน มึงอย่างนั้นมึงชั่วมึงเลวแต่อย่างนี้จะบอกว่าโอ๊ยเขาใช้ชีวิตเป็นเป็นความสุขของเขาถ้าไม่เรียกว่าอคติแล้วจะเรียกอะไรคะ ค่ะและอีกอย่างหนึ่งคุณอยู่ฮอลแลนด์ที่นั่นก็รู้ว่ามันจะมี coffee shop ที่สามารถไปสูบกัญชาได้เพราะฉะนั้นดิฉันมั่นใจว่าคุณอยู่ฮอลแลนด์ เวลามีเวลาว่างคุณก็ไปสูบกัญชากันถามว่าผิดอะไรไหมไม่ผิดหรอกค่ะ มันไม่ผิดเลยมันขึ้นอยู่กับกฎหมายที่มองอะไรอย่างนี้เท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าถ้าเป็นฉันพูด พวกคุณจะถล่มกันใหญ่อุ๊ยอียานมันอย่างงู้นนี่ยังมีเอ่อ เอฟ ซี คนหนึ่งได้ชื่อว่าคุณแหม่มอุ๊ยอียานมันเน่าแล้วมึงไม่เน่านี่หนา มึงไม่เน่ามั้งไงอีหาแหม่ม ไม่รู้อีแหม่มไหนนะคะแต่อีเหี้ยอีสัตว์อีหาแหม่มแล้วมึงไม่เน่าเหรอคะ คนเราทุกคนวันหนึ่งต้องเน่าทุกคนค่ะ ออกมาทำปากดีทั้งทั้งที่ฉันไม่ได้พูดถึงอะไรเรื่องนี้เลยแต่ ไม่ได้พูดมากขนาดนี้แต่เพียงจะสงสัยว่ารักนักรักหนารักปานจะแหกตูดดมรักจนคุณด่าติ๊กกี้ติ๊กกี้ที่เขาช่วยเหลือเต็มที่จนเขาไม่เข้าไปแล้ว คุณไล่คนที่เขาช่วยเหลือออกไปหลายคน เพราะแต่คุณเองคุณไม่เข้าไปช่วยเหลือเขาแล้วก็บอกว่าฉันไม่ได้รักฉันไม่ได้ติดตามแต่ก่อนคุณพูดเองว่าคุณรักลุงมากคุณสาปแช่งคุณนู้นคุณนี้คุณทำอะไรทุกอย่างคุณด่าคนคุณหยาบคาย แต่วันนี้คุณบอกว่าจะไปทะเลาะกันทำไมบุหลันเนี่ยวันๆขึ้นมานั่งด่าด่าพ่อมึงสิไอสัตว์
นะงานการนี่สำคัญที่สุดเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินก็ไปใช้ เอาไปท่องเที่ยวนั่นแหละคือความสุขของเรา มันเป็นมันเป็นอะไรที่เอ่อมีความสุขมากที่เราทำนะ เราไม่ได้มีไปมีคดีความกับใครไม่ต้องไปนั่งด่าใครอะไรให้มันมากเยอะ ไปด่าสมมุติว่าอะเราเป็นกำลังใจให้ลุงป้าแล้วเราไปด่าคนนั้นน่ะเพื่อมาปกป้องแล้วตัวเองโดนโดนอย่างเงี้ย ถามหน่อยเหอะใครใครจะมารับผิดชอบชีวิตเราก็ตัวเราเองไงต้องรับผิดชอบตัวเอง ดังนั้นน่ะถ้าจะเป็นกำลังใจให้ลุงป้าน่ะขอให้มีสติ เป็นกำลังใจให้เขาในสิ่งที่ดีๆเป็นกำลังใจให้เขาในสิ่งที่มัน ไม่ใช่ไปด่ากันแล้วมีคดีความมันไม่ใช่อ่ะอันนี้ไม่ใช่แน่นอนเราเห็นแล้วสัจธรรมหนึ่ง เออช่วยเขาสนับสนุนสินค้าหรือว่าไปช่วยเขาในการอ่าดูคลิปดูวิดีโอดูอ่าไลฟ์สดดูอะไรอย่างเงี้ยเออมันดีกว่าดีกว่ามานั่งด่ากันโอ้ยคนนั้นด่าลุงโอ้ยคนนี้ด่าป้าอย่าเอาการกระทำเนี้ยไปเหมือนบุหลันนะ ดูบุหลันนะเรานั่งดูอยู่นะเขา แบบด่าทุกวันน่ะด่าจนความสุขของเขาอยู่ตรงไหน กลับไทยได้ไหมความสุขในบั้นปลายชีวิตเขาอยู่ตรงไหนเขาเคยมีความสุขไหม ไม่มีอ่ะวันๆก็มีแต่นั่งด่าคนน่ะ แล้วก็จะหาความสุขได้ไงความสุขของเขาก็คือในโลกโซเชียลนั่งด่ากันในโลกโซเชียลเนี่ยแหละความสุข นะความสุขของนางมารน่ะแตะต้องได้ค่ะ นะไปเที่ยวเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนกับฝูงสนุกสนานนะไม่ต้องมานั่งหน้าหน้าไลฟ์สดที่จะต้องมานั่งด่ากันทุกวี่ทุกวันนะพอเราเห็นทุกวันทุกวันเรารู้สึกว่าโอ้โหชีวิตเขาเป็นแบบนี้เลยเหรอชีวิตเขาแล้วความสุขของเขาอยู่ตรงไหนวะ ถามหน่อยเหอะเขาเคยพาครอบครัวไปเที่ยวมีความสุขมั้งเปล่าวะเนี่ยเราเห็นแล้วมันมันเป็นแบบนี้จริงๆนะพี่แหม่ม ป้ายวยแกหน้าแกเน่าแล้วอย่าไปขุดเลยนะนี่พูดพูดถึงให้ฟังไงพี่แหม่มพอเราเห็นแล้วอะความสุขของเรามันแตะต้องได้ความสุขของเราเราทำงานหนักแล้วเราก็ไปเที่ยวแบบนี้เออเราสุดยอดเลยแต่พอเรากลับมาเราเป็นเที่ยวสนุกสนานกลับมาแวบนึงเข้า ยูทูบ โอ้มันนั่งนั่งด่ากันนี่ก็โอ้ยตายแล้ว
<laughs> อีมานเวลามึงไปเที่ยวมึงไม่ไปหาใครมึงต้องปกปิดตัวเองเพราะฉะนั้นเวลากูไปเที่ยวกูต้องถ่ายให้พวกมึงดูไหม เอากระตักกักง่ายๆเขาเคยไปเที่ยวไหมไม่ต้องเสือกเรื่องของชาวบ้านค่ะ และที่บอกว่าอีบุหลันเนี่ยด่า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 มีความสุขด่าแล้วโดนคดีความอะไรยังไง ไม่ต้องเสือกเรื่องของฉันนะคะแต่คุณดูตัวเองตอนคุณเข้ามาใหม่ๆคุณด่าคุณสาปแช่งใครไปบ้าง คุณด่าคนจนช่องไอ้ขาหมูถูกปิดเพราะดูดคลิปที่คุณด่า ไปลง คุณไม่โดนแต่ไอ้ขาหมูโดนเพราะความหยาบคายด่าทอมีแต่คำด่าของคุณคุณจำตรงนี้ได้ไหมลืมไปแล้วเหรืออีเหี้ย ฮะ ตอนนี้มาทำเป็นนางฟ้าโอ้ยฉันไม่เอาหรอกโซเชียลมันอย่างนี้ตอนนี้คุณเกาะติดแล้วไงคุณมีแสงแล้วคุณมีช่องคุณมีคนดูคุณไม่สนที่ต้องไปช่วยไอ้พวยช่วยดูคลิปช่วยนั่นช่วยนี่มันต้องการเงินมันต้องใช้เงินเป็นแสนๆที่จะไปจ่ายภาษีย้อนหลัง คุณมีคุณบอกโอ้โหคุณมาอวดรวยว่าคุณไปเที่ยวมานี่คุณหมดไปสามแสนคุณเปนั่นเปนี่ให้มันสักห้าหมื่นไหม คุณมีวันนี้ได้ เพราะเกาะมันอวยมัน แต่ตอนนี้คุณบอกคุณไม่ได้รักมันแล้วแต่ก่อนนี่รักลุงปานจะแหกตูดดมอุ้ยตอนลุงติดคุกตอนลุงโดนจับนี่โอ้โหกูอยู่กูเป็นคนแรกกูอยู่ตลอดมึงอยู่ตรงไหนอีเหี้ย แล้วมาวันนี้มานั่งพูดอุ้ยไม่เอาแล้วโลกโซเชียลมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ จะเป็นเป็นคนดีเป็นนางฟ้าอย่างนี้ได้สักกี่น้ำเดี๋ยวลายมึงก็ออกมาอีก มึงว่าอะไรติ๊กกี้เขาไว้ คนนั้นเขาช่วยไอ้พัวจนวันนี้เขาไม่เอาแล้ว เพราะตัวมึงเพราะปากมึง ไอ้พวยเข้าข้างมึง แต่มึงไปเมืองไทยมึงไปหยอดเขาสักบาทสองบาทสักร้อยสองร้อยไปซื้อดอกไม้หยอดตู้บริจาคช่วยค่าไฟเขาสักนิดนึงไหม ไม่มี ในบรรดาคนที่มาเกาะเนี่ยกลัวคนที่เหนียวสุดๆกับมึงนี่แหละ สลึงเฟื้องไม่กระเด็นเลยอวดว่าโอ้โหสวยแล้วรวยมากสวยแล้วรวยมากมึงรวยเนาะต้องต้องไปต่อเครื่องเนี่ยทำไมไม่นั่ง การบินไทยบินตรงล่ะนะ ทำไมไม่นั่งบินตรงก็ไปต่อเครื่องจนไปลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำเบอะเบอะบะบะอย่างเงี้ยออกมาพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะรอดูว่าจะอยู่ได้สักกี่น้ำไม่ได้รักลุงเนี่ย
นะถ้าถามว่ามันต้องการยอดไลค์ยอดแชร์ไม่มีนะไม่ขึ้นไลค์ก็ไม่ตายเพราะเงินเราก็มีเพราะเราสวยรวยและเก่งนะคนรวยอะทำอะไรก็ไม่ผิดหรอก <laughs> ใช่ไหมทุกคน สัจธรรมของคนน่ะมันถ้ามันจะทำคอนเทนต์น่ะการด่ากันน่ะนะแล้วก็มีคดีความอ่ะเวลาคุณไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยมันมันไปเที่ยวได้ไหมน่ะมันต้องมานั่งระแวงกันมันต้องมานั่งอะไรกันเงี้ยเนาะ คือมันดูดูนางมารก็ดูลุงป้าทุกวันนะเขาก็ไม่เห็นจะต้องออกมานั่งด่าใครนะเขาก็ไม่เห็นไม่ต้องออกมานั่งเครียดไม่มีนะเขาก็มีความสุขของเขา เราก็มีความสุขของเราแล้วมันจำเป็นไหมเออไปหาลุงป้าหน่อยนะมาไม่ได้ไปค่ะ เพราะเราจะให้ให้กำลังใจเฉพาะเฉพาะในโลกโซเชียลเพราะเรารู้จักลุงป้าในโลกโซเชียล ดังนั้นนางมารไม่ไปหาใครทั้งสิ้นไม่ว่าบ้านกกอกหรือว่าจำปาดงนะคะนะเราให้กำลังใจเขาตรงนี้พอ เพราะดังนั้นมีคนด่าคนว่าไม่ไปหาไปหาเพื่อ เพื่อจะให้รู้ว่านี่นะเรามาแล้วนะ ก็ได้ยอดไม่เอาค่ะอีมานไม่เอายอดยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรทั้งสิ้นเราเอาความเป็นจริงเราเอาความจริงใจมากกว่าไม่จำเป็นจะต้องไปเสนอหน้าตรงนั้นหรอก ถ้าจะไปไปได้ไหมได้ ไม่ไป ตรงนี้แหละเป็นกำลังใจให้ลุงป้าแค่ตรงนี้แหละพอ ไม่รักกันจริงเหรอไม่ได้รักค่ะไม่ได้รักลุงป้าค่ะแต่เป็นกำลังใจให้แค่นั้นรักตัวเองที่สุด
ก็พอตอฟังไว้นะคะเขาไม่ไปหาใครทั้งนั้นเขาไม่ได้รักไอ้พวยเขารู้จักอยู่ในโลกโซเชียลก็ให้มันอยู่แค่โลกโซเชียล แต่ดิฉันบอกเลยว่าถ้าดิฉัน ได้กลับเมืองไทย อย่างน้อยก็จะไปกอดสาวิตรี กอดป้าถอน กอดยายจำลอง กอดช่างวาแจ๊ดเมียช่างวาหลายๆคนที่เราเคยเห็นโลดแล่น แล้วบางทีอาจจะไป ทักทายแม่พี นางขาเบียด หรืออะไรก็ได้ดิฉันว่าจริงๆเรารู้จักกันในโลกโซเชียลนะคะแต่ความผูกพันมันมีนะถ้าคุณเป็นคนที่มีจิตใจเป็นมนุษย์และไม่ได้มาเพื่อหวังหาผลประโยชน์อย่างเดียว ดิฉันมองว่ามันเป็นบุพเพอารวาสแบบหนึ่งที่ทำให้เราได้มารู้จักกันเพราะฉะนั้นการได้เจอกัน จริงๆ อะไรแบบนี้มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถามว่าดิฉันต้องกลัวไหมเรื่องคดีความดิฉันไม่กลัวหรอกค่ะ แต่ยังไม่ได้จังหวะที่จะ กลับไปยังไม่ได้เวลายังไม่ได้ช่วงโอกาสเพราะฉะนั้นดิฉันจะไม่ไปทำเพื่อจะไปท้าทายใครอย่างนางมาร้ายเขากลับมาก็เพื่อที่จะมาโอนที่ดินของเขา ไม่ได้กลับมาเพื่อที่จะไปหาลุงหาป้าอะไรอย่างที่เขาบอกเห็นไหมคะเขามาทำธุระของเขาไม่ได้มาอวดศักดาอะไรกับใครยังไงส่วนตัวฉันเองฉันไม่จำเป็นต้องไปอวดศักดาว่าฉันกลับไทยได้ฉันกลับไทยไม่ได้ ฉันจะกลับเมื่อฉันพร้อมและอยากกลับ ไม่มีใครจะสามารถมาบังคับหรืออะไรยังไงได้ถ้าพร้อมและอยากกลับก็จะกลับค่ะ ไม่ต้องรอเรื่องคดีเรื่องอะไรทั้งสิ้นเพราะที่ฉันเชื่อมั่นว่าตอนนี้ก็สั่งไม่ฟ้องไปหลายคดีแล้ว